เอาไอติมไหมจ้า ไอติม ไอติมจ้า
แม่หนูอยากกินไอติม
ไม่ได้ น้องตู่เป็นหวัดเป็นไข้ยังไม่หายเลยยังกินไม่ได้
สุกน้ำหน้า แม่หนูอยากกินไอติมอ่ะ
โอเคป้าป้อมค่ะ เอาไอติมให้อีนาหนึ่งอันค่ะ จ้าลูก เดี๋ยวป้าเอาให้เนาะ
ค่ะป้าป้อม
รอแป๊บนึง นี่จ้า
ขอบคุณค่ะ
ไอติม
เอาแม่ทำไมพี่นาได้กินล่ะ
ก็พี่นาไม่ได้เป็นหวัดเป็นไข้เหมือนน้องตู่ไง
แม่
โอ้ย
หนูอยากกินไอติมอ่ะ
ก็บอกว่าน้องตู่ยังกินไม่ได้ รอให้หายก่อน
หนูอยากกินหนูอยากกินหนูอยากกิน
เออ ป้าป้อมค่ะ เอาให้มันหนึ่งอันค่ะ จ้าจ้าลูก นี่จ้านี่จ้าไอติมเดี๋ยวป้าเอาให้เนาะ นี่จ้า
เย้ได้กินไอติมแล้ว
โอ๊ยมึงนี่นะอีน้องตู่ รวมทั้งหมดเป็นเท่าไหร่คะป้าป้อม ไอติมสองอันเป็นห้าสิบรวมทั้งหมดเป็นหนึ่งร้อยบาทจ้า ค่ะป้า นี่ค่ะตังสิบบาทไม่ต้องทอนค่ะ จ้าลูกขอบคุณนะ ดูใต้คอมเมนต์ด้วยนะ ค่ะป้าป้อม จ้าป้าไปแล้วนะ คืนนี้อย่ามาบอกว่าเป็นหวัดเป็นไข้นะน้องตู่นะ